สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชยันทุกท่านทุกคนครับ ครับเมื่อนี้ผมอยู่ที่สวนเขยลาว เขยลาว
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
<coughs> ยักษ์เบ็ดครับ
โอ้สิใส่เบ็ดบ่
ครับ
โอ้น้องปิ่นก็มา
บ่มีเงินซื้อได้กินครับ
เป็นคนสวย หาปลาดังซาบ่
บ่มีเงินซื้อได้กินก็หาซิดเบ็ดซิดปูซิดปลากินนำหมู่นี้ครับ
อื ม
ทุกข์ยากไร้
ปากกำ
ครับ
อืมเอา
อบถาเงินอบตกับนายกมาแจกอยู่
อืม
ช่วงใดสิมาแจกก็ฟ้าวมาแจกเด้อมีอยู่สามคะแนนเงิน
เขาสิให้บ่ล่ะเขาว่า
<laughs> ฮะ
<coughs> เขาว่าเขยลาวมีเงินหลาย
เอาประเทศไทยมันแจกเงินนะอา
บ่
เลือกตั้งแต่ละครั้งมันแจกไง
อื
ผู้ใดหลายก็เอาเบอร์นั่นล่ะ
ม อืม
ตามกระแสด้วย
อืม
เลือกตามอุดมการณ์ก็บ่เห็นมีห้ามันยังเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองเอาตามบ้านตามเมืองล่ะเอาเงินไปซื้อปลาทูปลาลูกกินน่ะ
เออว่ากันไปปิ้นได้หยังกินมานี่เอ้า
ว่าสิปิ้งไก่ทาปลาแดกว่ะ
โอ้เมนูชอบเลยโอเค
อืม
ขึ้นมาแล้ว
งั้นเอ้า
ยังบ่เลือกตั้งแต่ว่าสิเอาก่อนน่ะนะ
<laughs> โอเคว่ากันไป
<laughs> เออมาเด้อเดี๋ยว
เบิ่งพี่น้องครับเบื้องหลังเขยลาวพาเมียสิเป็ดครับครับเมื่อนี้ผมอยู่ที่สวนเขยลาวนิพนธ์คำตะกร้าบ่ได้มาถ่ายสวนนานพอสมควร ปกติมาแวะเยี่ยมหลานชายแล้วก็ไปภารกิจมื้อนี้เห็นถ่ายสวนสะอาด บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี สะอาดสะอ้านนะครับต้นไม้กำลังใหญ่กำลังงาม ตอนตะเวนขึ้นใหม่ๆนะครับน้ำหมอกคงสีลง อากาศกำลังพอดีพอดีบ่ต้องไปทางอื่นครับบ่ต้องไปภาคเหนือบ่ต้องไปภูกระดึงนะครับ มาย่างชมบรรยากาศท้ายสวนมณีพลนี่ก็ได้รับโอโซน รับอากาศที่สดชื่นนะครับ เดี๋ยวสิเอาวิวให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ พี่น้องครับ เขยลาวเป็นคนขยันนะครับ เป็นคนขยันบ่อยู่ซื่อๆชอบออกกำลังกายโดยการตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยต้นไม้ปลูกนั่นปลูกนี่ ต้นจานกำลังใหญ่กำลังงามกำลังสิเป็นร่มเป็นเงาหม่องนั่งเล่นหม่องนั่งสำหรับใส่ความคิดโลกส่วนตัวโอ้ปลาตัวใหญ่อยู่ตัวนี่นี่แหละครับ มีทั้งต้นหมากพร้าวต้นจิกต้นจาน หลังบ้านมีหมากม่วงมีหมากลิ้นจีนะครับแต่กี้นะครับตะไคร่นี่ยาวเต็มเลยนะครับ ตะไคร่นี่เป็น <coughs> การออกแบบไอเดียโดยเขยลาวนะครับ บ้านอยู่ด้านหน้า ด้านหลังต่อมามีสระน้ำมีต้นจานล้อมรอบต่อไปนกหนูผูปีกก็สิมาอาศัยร่มเงา จากต้นจิกต้นจาน จากต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน นิพนธ์เขยลาวกับน้องปิ่นมักปลูกมักฝัง มีกล้วย มีผลไม้หลากไม้ที่กินได้หน้าแล้งจังสิพี่น้องครับ <coughs> สิมีกุ้งฝอยนะพี่น้องเด้อกุ้งฝอยหลายหลายพี่น้องใส่ตุ้มกุ้งนี่ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นครับไม่ต้องไปตลาดนะครับ เอาตุ้มกุ้งลงไปเข่าเต็มนะครับ ตัวงามตัวสวยนะครับไผมักกินก้อยกุ้งนี่โอ้ยไผมักกินปลานิ่นปลาอย่างเงี้ยกำลังใหญ่แหละครับ ตัวใหญ่พร้อมบ่ได้ลงคลิปมานานนะครับบ่ได้ลงคลิปมานานคลิปสวนเขยลาวนี่นะครับเมื่อนี้ก็เลยสิเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะพี่น้องเด้อถ้าได้เข้ามาดูคลิปชยันต์ บ้านม่วงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ